สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่ประมวลครับ ผม นี่อยู่บ้านนั้น
เจ้าของดอกไม้นี่แหละมาเบิ่งดอกไม้เนี่ย
บ้านบ้านบ้านหยังก็แม่บ้านเฮา
บ้านอันนี้เขาเอิ้นบ้านนั่นอะไรก็หนองพิพวนหรือปงสร้างมันเอิ้นได้สองทางผานางคอยแหละเขารู้เลย
ครับน้องพี่ ครับ บริเวณที่เราอยู่นี่คือผานางคอย
จะมีบ้านหลังเดียวเนี่ย
ครับบ้านหลังเดียวครับ
บ้าน อ่า
นางคอย
จ้าผานางคอย
<laughs> ครับอี
แม่เป็นแม่เป็นคนแข้งข้อผัวแต่ขึ้นมาเฮ็ดไทยอ้ยู่นี่แม่เป็นคนตลาดแข้งข้อผัว
โอ ครับ ครับอีแม่พามาเบิง
จ้า
อันต้นกล้วยไม้
ดอกไม้เพชรหึง
ต้นเพชรหึงป๊าดงาม
หรือหรือว่ากล้วยไม้ช้างเนี่ย เอามาจากจังหวัดกระบี่เนี่ย
อ๋อเอามาจากจังหวัดกระบี่พี่น้องเบิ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 งดอกครับ
จ้า จ้ามัน จ้างาม อ่าบ่ค่อยเห็นตัว้จริงเนาะหอมบัดมันออกเพื่อได้ตุ่มๆออกหมดเลยเนี่ยออกจนสุดเลยเนี่ย
โอ ครับ อืม หอมหอมแม่หอมอ๋อ
เดือนตุลา เดือนตุลาอันมันมันมันที่สุดอะที่
ครับ
ที่ดอกเป็นยาทำเด้แก้ปวดแข้งปวดขาแก้อย่างนี้แหละเอาต้มกินหรือหรือนี่แหละ
ครับ อืม เป็นเป็นยาครับผม
อ่า ซื้อมาที่แรกแหนงสองแหนงนึงมาจากจังหวัดกระบี่เนี่ยบัดที่นี่มันก็เลยอัน
เออครับ สมาคักมาเนี่ยครับมันมันแตกเป็นเหง้าเป็นเหง้าจั่งซี้เลยติแม่
มาอยู่กับเฮา จ้ามันแตกเป็นเงาเสียแล้วบ่ต้องใส่ดินใส่เศษไม้เศษปุ๋ยแบบอิหยังเสีย
เออกาบบักพงบักพร้าว
แล้วมาใหญ่อยู่กับเฮาจ้ามาใหญ่อยู่กับเฮาเนี่ย
ว่ามันใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่อุบาทว์อุพะโล
จ้าใหญ่ใหญ่ผู้ใดมาขอก็บ่ให้เพราะว่าถ้าถ้าเอาแต่แอกแหนงนึงมันบ่ออกดอกเลย
อื
อ่าต้องมาเบิ่งเอา
มนี่คือ คือคืออ่าให้เขาอยู่กับความสวยงามเขานี่ล่ะเนาะ
จ้าจ้านั่นล่ะมาแยกเน็กนึงก็บ่ได้ ลูกขอก็บ่ได้เพื่อนขอก็บ่ได้อยากมาดูก็มาดูแหนงเอาต้นไม้เอาเนี่ย
อืม ครับ ครับ เพชรชะหึง
จ้าเพชรหึงภาษาไทยน่ะ
อ๋อพระ
ภาษาหรือว่าภาษาคนใต้เขาว่ากล้วยไม้ช้างที่ใหญ่ที่สุดในในในพันไม้กล้วยไม้เนี่ย
เอ่อครับก็สิใหญ่อีหลีคือเพิ่นว่านั่นล่ะแม่มันใหญ่อีหลีผมก็เกิดมาเราก็เคยเห็นนี่ล่ะ
อันนี้เป็นพันไม้ เออใหญ่ใหญ่กว่าหมู่อ่า ปี
ครับออนซอนเลย
เจ้าต้องเคยเห็นกอมันอยู่เด้ล่ะ เจ้าบ่เคยเห็นกอบ่
บ่เคยเห็นครับผมเห็นเป็นกล้วยไม้ธรรมดาที่เขาเจ้าอั่น
เอ้า แหนงนึงเขาขายตามสวนตลาดนัดน่ะ ถ้ามีน่ะ
อืม
แหนงนึงน่ะพันกว่าบาท
ไม่น่าเห็นครับ
จ้าจ้าเนี่ยแหนงนึงน่ะ
อันนี้เพิ่งเคยเห็นครับนี่ต้นใหญ่สวยงาม
ที่นั่นล่ะนั่นล่ะ ปีปีปีนออกปีแรกปีก้อนเนี่ยยี่สิบหกช่อคุณเนี่ยย้ายได้เอาถือเลขอยู่สองหกอ่ะ
ครับ ครับ
ปีนี้บ่ซื้อ ปีนี้ออกสิบเอ็ดช่อเนี่ย
โอ้อยากให้พี่น้องได้เห็นครับ นี่เห็น
จ้า
ต้นเขานี่สวยงามน่าน่าเกรงขามเนาะ
จ้า
แล้วก็ที่สำคัญครับ สวนของคุณแม่ประมวลนี่สะอาดสะอ้านครับ เรียบร้อย
จ้า
ดูดีนะครับ
ว่าทุเรียนน่ะก็บ่ติดติดต้นเดียวพุ่นล่ะทุเรียนน่ะเจ้าเห็นทุเรียนสิ
ดูลักษณะคนก็จะเป็นคนที่เป็นอ่าคนมีระเบียบเรียบร้อยครับ เป็นเจ้าระเบียบมากครับ นี่ครับ
จ้ะ
อ่า
พุ่นล่ะ
โอ้
ไปไปเบิ่งป้าไปแยะไปไทย
ไอ้กึมกับมาฝากตัวเป็นลูกชายแม่ประมวลเด้อ
ไปขวไปเบิ่งทุเรียนดีกว่าทุเรียนติดต้นเดียวอุ้ยอัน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 ต้นอันมวยนั่นเจ็บไปแล้วผัวตัวนี้ต้นน้อยๆไปเบิ่งทุเรียนเจ้าเจ้าไทยวิดีโออะ
ครับ นี่ครับ ครับนี่
ทุเรียน
พามาเบิงทุเรียนครับ
ทุทุเรียนตัวนี้ผัวล่วงมวยทุเรียนนะผัวอันต้นมันบ่ต้องเบิ่งดอกต้นมัน
แล้วว่าสิน
โอเคที่ปุ๋ย